สำหรับวันนี้เรามาดูจักรยานไฟฟ้าที่ลดราคากันนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 3 เดือน 3 นะครับ ซึ่ง Lazada และ Shopee นะครับก็จะจัดโปรโมชั่นลดราคาสินค้าต่างๆ มากมายเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นวันที่ลดเยอะพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันที่ 11 เดือน 11 12 เดือน 12 1 เดือน 1 นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นตัวเลขแบบนี้นะครับ เขาจะลดราคาค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับ วันนี้ก็เลยจะพามาดูนะครับ ว่าจักรยานไฟฟ้าเขาลดไปเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามีบางคนก็สงสัยว่าทำไมผมได้มาถูกนะครับ อย่างเช่นบางคันแค่ 6,000 กว่าทำไมคลิกเข้าไปดูแล้วกลายเป็น 8,000 กว่านะครับ เป็นเพราะว่าผมซื้อในช่วงลดราคานะครับ ถ้าช่วงราคาปกติก็จะเป็นราคานั้นนะครับ อย่างวันนี้ผมก็เลยจะมาทำรายการซื้อให้ดูนะครับ ว่าจักรยานไฟฟ้าที่เขาลดราคาจะลดประมาณไหนลดจริงหรือเปล่าไปดูเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้า Lazada นะครับ ในช่องค้นหาผมจะพิมพ์คำว่า LULAE v8 แล้วกันนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่ขายดีนะครับ ขายดี ลองคลิกเข้าไปดูนะครับ ดูที่ร้านค้านะครับ จัดจำหน่ายโดย LULAE Lastmall นะครับ นี่นะครับ ช่วง Flash Sale Lazada ช่วยเปย์นะครับ ราคาอยู่ที่ 7,399 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะลองคลิกสีแดงแล้วกันนะครับ ลองคลิกซื้อเลยนะครับ มาดูราคากันนะครับ ตอนนี้ราคาเหลือแค่ 6,799 บาทนะครับ ซึ่งราคาเต็มอยู่เกือบ 8,000 ค่าจัดส่งก็เกือบ500 นะครับ ลดไปลดมาก็เหลือแค่ราคานี้เท่านั้นนะครับ ถ้าผมกดสั่งซื้อนี่คือจะเป็นการจ่ายเงินด้วยบัตรเครดิตนะครับ แล้วก็ส่งมาถึงบ้านเลยครับ นี่นะครับ ราคาเต็มอยู่นี่นะครับ เห็นไหมครับว่าปกติราคาจะอยู่ประมาณ 7,000 กว่า 8,000 กว่านะครับ แต่ตอนนี้เหลือ 6,799 เท่านั้นนะครับ ซึ่งเขาลดเฉพาะในวันนี้นะครับ หรือใครมีคูปองส่วนลดเพิ่มนะครับ บางทีใส่เข้าไปก็จะลดเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ เห็นไหมครับว่าราคาถูกมากๆเลยนะครับ ถ้าซื้อในช่วงที่เขาลดราคานะครับ ซึ่งในวันปกติไม่มีราคานี้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองคลิกออกมาดูรายละเอียดนะครับ นี่นะครับ มีกติกาให้ร่วมสนุกด้วยนะครับ มีรีวิวแล้วก็แจกด้วยนะครับนี่ครับรุ่น V8 นะครับ เป็นรุ่นที่ผมคิดว่าคุ้มค่านะครับ ก็อยากแนะนำนะครับ เพราะว่าได้ทดสอบแล้วใช้งานได้ดี มีอุปกรณ์มาให้ครบไฟเลี้ยวหน้าไฟเลี้ยวหลังทุกอย่างครบจริงๆนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วครับ หน้าจอก็เป็นดิจิตอลนะครับ มีบอกระดับความเร็ว มีบอกโวลต์ด้วยครับ มีบอกกิโลด้วย และระดับแบตเตอรี่ด้วยนะครับ คันนี้เป็นคันที่น่าใช้นะครับ ถ้าได้รับสินค้าที่ไม่มีปัญหานะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ร้านค้านะครับ ผมก็ไม่ได้ confirm ว่า จะต้องสมบูรณ์ทุกคันนะครับ ถ้ามีปัญหาก็เคลมกับร้านได้นะครับดูรีวิวนะครับ ตอนนี้ไปที่5ดาว 3,000 กว่ารีวิวแล้วนะครับ นะครับก็ไล่อ่านไปนะครับ อย่างคนนี้นะครับ ราคาโปรวันที่ 12เดือน12 V8 เหลือ 1,370 อันนี้ถือว่าสุดๆแล้วนะครับ ถูกมากๆเลยครับนะครับ ก็ไล่อ่านดูแล้วก็ลองวิเคราะห์ดูครับว่าน่าซื้อหรือเปล่านะครับ แต่ก็โอเคนะครับ รุ่นนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูรุ่นอื่นกันอีกสักรุ่นนะครับ เอาเป็นร้านนี้แล้วกันนะครับ ผมก็ไม่ได้สปอนเซอร์ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับร้านนี้นะครับ แต่ว่าซื้อมาหลายคันแล้วนะครับ เห็นไหมครับมีคูปองลดเพิ่มนะครับ กดรับให้หมดไปเลยครับ กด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 แล้วเราลองไปดูตัวอื่นกันนะครับลองดู v19 แล้วกันนะครับ ราคาอยู่หมื่นกว่า ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ผมจะลองคลิกเข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ นี่นะครับคร่าวๆนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ มีดิสเบรกหน้า คันก็ค่อนข้างจะใหญ่กว่าหนักกว่านะครับ แบตได้ถึง 20 แอมป์เลยนะครับ ราคาก็เลยสูงหน่อย ลองคลิกซื้อเลยนะครับ หรือว่าเพิ่มลงรถเข็นก็ได้นะครับ ผมจะลองซื้อเลยนะครับ ดูซิจะลดเหลือเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ลดเหลือ 1259 บาทนะครับ คุ้มอยู่นะครับ ถูกมากนะครับ ปกติอยู่ประมาณ 12,000 กว่า 13,000 กว่า ค่าจัดส่ง 500 กว่านะครับ มีคูปองลดจากร้านค้าอีก 500 บาทนะครับ ลดไปเป็นพันเลยครับสำหรับรุ่น V19 นะครับ เฉพาะวันที่ 3 เดือน 3 นะครับ ต้องดูเงื่อนไขเขาด้วยนะครับ บางทีก็อาจจะมีเฉพาะจ่ายด้วยบัตรเครดิต หรืออาจจะมีเก็บปลายทางก็มีลดราคาด้วย อันนี้ก็ต้องดูตามเงื่อนไขนะครับ ถ้ามีคูปองก็ระบุไปด้วยนะครับ บางทีก็อาจจะลด 2 ต่อด้วยนะครับก็เลยมาทำกันให้ดูนะครับว่าลดจริงๆนะครับเดี๋ยวเราจะลองย้อนกลับไปเช็คดูที่ Shopee ดูนะครับว่าที่ไหนจะถูกกว่านะครับ ลองพิมพ์ V8 ดูก่อนนะครับ V8 ร้านค้านี้นะครับ อันนี้เป็นร้านที่เชื่อถือได้นะครับ มีโค้ดอะไรกดคลิกเก็บให้หมดครับ นี่ V19 นะครับ V1 V8 อยู่นี่นะครับ V8 ลองเลือกสีเหลืองนะครับ ซื้อสินค้าเหลือ 7,959 นะครับ เลือกโค้ดส่วนลดนะครับ ที่เราเคยได้เก็บมา เมื่อเช้ายังมีอยู่นะครับ โค้ดส่วนลดจะมาไวและหมดไวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็น่าจะได้อยู่ที่ราคา 7,959 นะครับ ซึ่งแพงกว่า Lazada นะครับ และเป็นร้านเดียวกัน ฉะนั้นให้เราเลือกซื้อแพลตฟอร์มที่ถูกกว่านะครับ ก็คือ Lazada ถูกกว่า ให้ไปซื้อที่ Lazada นะครับ ในวันที่ 3 เดือน 3 นี้ เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ ว่าเราจะต้องซื้อที่ Shopee เท่านั้น เป็นร้านเดียวกันที่ไหนถูกกว่าซื้อที่นั่นนะครับ โอเค ก็ได้ราคานี้นะครับ คราวนี้เรามาดู V19 นะครับ ที่ผมคลิกเอาไว้แล้วนะครับ ลองกดสั่งสินค้าเข้าไปดูนะครับ ราคา 11,716 บาทนะครับ โค้ดส่วนลดร้านค้า 1228 บาทนะครับ ซึ่งแพงกว่า Lazada นะครับ Lazada จะ 1259 นะครับ ถูกกว่าเราก็มาเลือกซื้อที่นี่นะครับ แต่ถ้าใครมีโค้ดส่วนลดอื่นๆนะครับ ก็ใส่เพิ่มเข้าไปได้นะครับ แล้วลองดูว่าโค้ดไหนจะลดเยอะสุดนะครับ บางคนก็มีเก็บเหรียญนะครับ สามารถเอาเหรียญมาแลกเพิ่มได้ เป็นเหรียญที่สะสมเอาไว้นะครับ ตอนที่ซื้อของแล้วเขาก็มีให้เราเก็บสะสม แล้วเราก็มาเป็นส่วนลดเพิ่มได้อีกนะครับ ก็ให้ดูกันคร่าวๆนะครับ สำหรับ Shopee ก็จะมีโค้ดส่วนลดต่างๆนะครับ เราก็กดเก็บไว้แล้วลองกดใช้ดูนะครับ เผื่อจะได้ลดเพิ่มมากกว่าที่ผมได้กดให้ดูนะครับ วันนี้ก็เลยมาแนะนำให้ดูกันเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครตัดสินใจซื้อในวันนี้นะครับ วันที่ 3 เดือน 3 ก็รีบๆไปหน่อยนะครับ ก็จะได้สินค้าราคาถูกพอสมควรเลยนะครับ ไม่งั้นเราจะรออีกทีนึงก็อาจจะเป็นวันที่ 4 เดือน 4 5 เดือน 5 6 เดือน 6 นะครับ ก็เก็บตังค์รอกันได้นะครับ ถ้าใครยังไม่ซื้อตอนนี้นะครับ หรืออาจจะเป็นวันธรรมดา บางวันก็มีส่วนลดนะครับ ซึ่งผมก็เดาไม่ถูกนะครับ บางวันก็ลดเยอะ เยอะกว่าวันที่มีโปรโมชั่นดีๆนะครับ ก็ลองเลือกซื้อกันดูนะครับ ก็มาแนะนำกันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ